ค่ะลูกปัดอิซาสกินะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการ reviwe ผลิตภัณฑ์นะคะ เออ ใครหลายคนก่อนเปิดเปิดมาคลิปเนี้ยก็จะเห็นชื่อใต้คลิปไปใช่ไหมว่า อีเนี้ยโอ้โหแบบเป็นแบบผลิตภัณฑ์ที่ ดังมากในโลกโซเชียลคือแบบว่า เปิดไปที่ไหนที่ไหนลู่ทางไหนก็ต้องเห็นต้องเห็นนะใครๆก็โพสต์กันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่คนใช้โพสต์นะคนขายอะโพสต์ <laughs> เพราะว่าตัวแทนจำหน่ายเยอะมากแม่เอ้ยเปิดไปที่ไหนก็เจอก็เจอนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทนกระแสไม่ไหวนะคะคุณคุณคุณลูกปัดเนี่ยก็ต้องไปลองนะคะ เออมันคือผลิตภัณฑ์อะไรเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตากันนิดนึงปิ้งอ่าคุณคนนี้นะคะ อีเนี้ยบอกก่อนนะว่าเนี่ยมันเป็นชื่อรุ่นนะมันเป็นชื่อรุ่น ชื่อจริงๆ ชื่ออ่ะเดี๋ยวเอาชื่อรุ่นก่อนก็ได้ชื่อรุ่นมันชื่อ Instant Ageless นะคะอ่า Instant Ageless แบบแปลตามตัว Instant ก็แปลว่าเหมือนแบบว่ากระทันหันเลยอ่ะแบบรวดเร็วทันใจ ageless นี่ก็คือแบบริ้วรอยหายไปแบบอย่างฉับไวอย่างรวดเร็วอย่างทันใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออนะคะนี่น้ำปัดก็ซื้อมาสองอันนะซองนี้แกะใช้ไปแล้วซ้อมใหญ่ซ้อมใหญ่ก่อนจะ reviwe ต้องมีการซักซ้อมก่อนนิดนึงนะคะอ่านะคะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของแบบเกี่ยวกับการลดเลือนริ้วรอย โดยเฉพาะใต้ดวงตาแบบว่ากระทันหัน เขาเคลมว่าทาเพียงสองนาทีเนี่ยถุงใต้ตาเนี่ยหายไปเลยขีดเส้นใต้หายไปเลยนะคะ เออเอาสิออกตัวแรงนะคะ หลายๆท่านเนี่ยก็ยังจับจับจ้องจ้องอยู่นะว่าตัวนี้สรุปมันยังไงกันแน่นะคะ เดี๋ยวน้องปัดเนี่ยจะมา reviwe ให้ชมกันนะบอก ลองทากันเลยนะคะ นี่หน้าตอนเช้านะโอ้สดจริง นี่นะคะอ่า แล้วก็เขาบอกว่าเห็นผลภายในสองนาที อันนี้ก็เลยตั้งไว้นะสองนาทีแล้วเดี๋ยวมาจับเวลากันเนาะ ฉีกซองก่อนนะคะ นี่ปรึ๊ด นี่ เนื้อข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่ เป็นแบบ ชมพูส้มๆ แล้วก็เนื้อแบบข้นๆอยู่เหมือนกันเนี่ยไม่ไหล texture ไม่แบบไม่ runny นี่เห็นไหมอ่ะเรามาลองทากันนะคะ แล้วก็จับเวลาเดี๋ยวทาเสร็จแล้วจับเวลาเนาะ ซูมขอซูมมาใกล้ๆก่อนจะได้เห็นผลการเปลี่ยนแปลงนะคะสองนาที เออว้า <laughs> นี่ถุงใต้ตาเหรอครับคุณพี่ ทาข้างเดียวไปเลยนะจะเห็นไหมเนี่ยหืมทั้งปูดทั้งบวมทั้งชั้นนะอ่ะ เริ่ม ระหว่างรอนะคะ เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันนะคะ ชื่อเต็มๆของมันก็คือ Jeunesse Instantly Ageless นะคะ เขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลผิวบริเวณรอบดวงตาและริ้วรอย ซึ่งถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อดูแลบริเวณที่มีการสูญเสียความยืดหยุ่น ด้วยการพัฒนาสูตรอย่างพิถีพิถัน ผลลัพธ์ที่ได้คือริ้วรอยดูลดลง ความหมองคล้ำดูลดลง และอาการบวมของถุงใต้ตานั้นจางหายไป ให้ผลลัพธ์ชัดเจนภายในไม่กี่นาที แล้วยังสามารถใช้ลดเลือนบริเวณริ้วรอยบริเวณหน้าผาก ร่องแก้มได้ด้วยเช่นกัน เห็นผลในทันทีที่ใช้เช่นกันนะคะ ดูมาดูตัวนี้ว่าส่วนประกอบที่สำคัญของมันคืออะไรนะคะ Instantly Ageless นะคะ เขาบอกว่ามี Ingredient Active ของมันก็คือสารที่ชื่อว่า Argireline นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นกลุ่มโปรตีนกรดอะมิโนที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีความบริสุทธิ์นะคะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ช่วยให้เกิดการยับยั้งการทำงานของ เอส เอ็น เอ อาร์ Complex ส่งผลให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าเนี่ยผ่อนคลาย ริ้วรอยต่างๆเนี่ยจึงดูลดลงนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้มีการทดสอบการยับยั้งการทำงานของ เอส เอ็น เอ อาร์ Complex ในห้องทดลองแล้ว แล้วก็การทดสอบเนี่ยต่ออาสาสมัครด้วยนะคะ พบว่าริ้วรอยรอบดวงตาเนี่ยเฉลี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูลดลงนะคะภายใน สิบห้า วัน แล้วก็ลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เฉลี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในอีก สามสิบ วันนะคะ โอ้โห ส่วนในด้านความปลอดภัยนะ เขาบอกว่าได้มีการทดสอบการระคายเคืองและความเป็นพิษของผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ โดยศึกษาผลกระทบต่อเซลล์ผิวกันเลยทีเดียว ยีนเลยทีเดียว แล้วก็เซลล์ผิวที่บอบบางอย่างในช่องปากเนี่ยเขาก็เอาไปทดลองนะครับ ผลการทดลองนะคะ สรุปว่าไม่พบอาการระคายเคืองและความเป็นพิษใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่า
นี่นะคะผ่านไปแล้วนะสองนาทีนะเนี่ย ดูซิ จากที่ข้างนี้นะเคยเป็นแบบเป็นสองชั้นเหมือนข้างนี้เห็นไหม ตอนนี้มันก็จะแบบเนียนเรียบขึ้นเลยปรื๊ดขึ้นเลยทันทีเห็นไหมนี่แต่ว่า ถ้าดูดีๆนะ เกลี่ยไม่ดีมันจะเป็นคราบคราบเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นคราบคราบเป็นเส้นๆเนี่ยเนี่ยเออเพราะฉะนั้นตั้งแต่แรกนะต้องเกลี่ยให้ดีตั้งแต่แรกนะคะ อืมเนี่ย อืมอ่าเห็นผลแล้วเนาะ นี่อ่ะดูไกลๆดูใกล้ๆดูไกลๆเป็นไงต่างไหม นะคะ